สำหรับบัดนี้ท่านอัหลายได้พากันสมา,ามทานกรรมฐานและสมาทานศีลแล้วบทดว่าอิมาหังพระกวาตภาวังตุมหากางปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ได้ยินเสียงอย่างนี้และท่านว่าตามอย่างนี้ความรู้สึกของท่านเป็นยังไงท่านว่าตามไปตาม,ราามประเพณีแว่ว่าด้วยความตั้งใจ หวังเจ้าทิ้ชีวิตและร่างกายเป็นการบูชาพระรันตนัยหรือเปล่าสำหรับคำนี้เป็นเครื่องวัดกำลังใจของท่านเพราะว่าคนที่จะเป็นเบอร์โซนดาสีทาคาอนาคารหันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่จะเป็นเบอร์โซนดาบันมีความเคารพในพระะ พระพุทธเจ้าจริงๆมีความเคารพในบัะธรรมมีความในเคารพในประสงค์จริงคือมั่นคงในคุณพระรัตนตรยัยพระรัตนตรัยทั้งสามประการจริงแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์จริงมีอารมณ์จับนิพพานจริงนี่เป็นการของประสูดาบันเมื่อขจิตเข้าถึงประสูดาบันแล้วก็บรรเทาความรัก บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงการบรรทกรวามบรรเทาความรักก็หมายความว่ามีรักอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมรักกันเฉพาะคู่ตัวผัวเมียในฐานะที่นิ่บมมาเที่ว่าความรักจะได้การมาในด้กามารมณ์จิตใจไม่ไปยุ่งกับคนอื่นได้ความโลภ คือพระโสดาบันยังมีการอยากรวยแล้วรวยอยู่ในขอบเขตของศีลร, <c oughs> รวยรวยอยู่ในขอบเขตของระเบียบประเพณี <c oughs> ไม่อยากรวยนอกรีดนอกรอยพระโสดาบันยังมีความโกรธที่ว่าบรรเทาความโกรธก็เพราะว่าได้แต่โกรธประทุษร้ายเขาไม่ได้ พระโสดาบันยังมีความหลงเพราะว่ายังรักสวยรักงามยังมีความรักยังมีความอยากโรวยยังมีความโกรธจริงที่ว่ามีความหลงแต่ถึงกระไรคนดีพระโสดาบันยังมีความดีอยู่มากคือหนึ่งไม่ลืมความตายไม่ประมาทในชีวิต เรการทีสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในะธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์อย่างจริงจังไม่สักแต่ว่ามีทำความเคารพและมีศีลบริสุทธิ์จิตมีความสงบรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่นำมาพูดนี้เพราะว่าสงสัยสงสัยว่าคนในกลุ่มของเราบางคน จะมีนิสัยประเภทเพียงสักว่าจับปลายรูดคอยตำหนิตีเตียนแต่คนอื่นแต่ตนเองไม่มีความดีพอคนที่ชอบตำหนิคนอื่นน,ะสนแสดงว่าจิตใจมันเร็วจัดถ้าใจของเราไม่เร็วมันก็ไม่อยากจะตีใครนีเบรบางเบรการก็สั่งต่เพียงว่าทำสีหลอกชาวบ้าน ทำไมว่าฉันนี่เป็นปราชญ์เป็นคนดีมีความรู้มีการบรรลุม,ม,มรรคบรรลุผลแต่จิตใจของตนยังประกอบด้วยความเหลวสามแม้แต่การ,รเคารพในพระรัตนา,ตายัยก็ยังไม่มีนี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญคือเป็นจุดบอดสำหรับผู้คนที่เกิดมาแล้วโดวยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราได้ฟังคำสอนกันทุกๆวันวันหลายเวลา แต่จิตของเรายังไม่ยังไม่บรรเทาความรักในระหว่างเพศไม่บรรเทาความโลภไม่บรรเทาความโกรธไม่บรรเทาความหลงแสดงว่าเราเป็นอภัพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความดีไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการฉะนั้นขอท่านนันไลจนระมัดระวังจิตใจของท่านให้มีในเรื่องนี้ให้มากอย่ามีความประมาท เกิดมาเป็นคนแล้วจงอยากกลับลงไปเป็นสัตว์นรกเพราะว่าถ้าอยู่แดนอย่างนี้ท่านลงก็ลงลึกเพราะว่าชาวบ,บ้านเขาคิดว่าเราดีต่อจากนี้ไปก็มาพูดกันเรื่องเรื่องพระสกิทาคามีมักสรสกิทาคามีมัคในด้านอสุป,ปสัญญาหรือว่าในด้านความรักในระหว่างเพศ ผมพูดมายาวไปหน่อยแต่ทั้งๆท,ที่ยาวนี่ความจริงมันก็ยาวมาหลายปีแล้วถ้าจะเรื่องเอาเรื่องนี้มาพูดกันมาต่อกันทุกๆปีทุกๆคราวที่ผมพูดมันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่มใหญ่แต่ได้ว,ว่าอาศัยบุคคลบางคนที่มีน้ำใจหยาบเป็นอภิภพบุคคลไม่ได้รู้เรื่องนี้ซะเลย เป็นที่น่าสี่ดใจเพื่อความรักกับความโลภนี่มันโตเดียวกันวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องความโลภสำหรับพระสกิทาคามีที่เรียกว่าปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความพระสกิทาคามีเขาเรียกว่าสกิทาคามีมัก จิตดวงนี้ถ้าความจริงเนี่ยเราตัดความรักในระหว่างเพศเส้นได้ความโลภมันก็ขาดความโลภหรือความโกรธความหลงมันก็มีกําลังเบาไปเสมอๆกันแต่เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะขอนามาพูดไว้แต่ความจริงถ้าผมเองแล้วก็ผมไม่อยากฟัง เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษามากอย่างพวกท่านศึกษากันผมศึกษามาตามปกติครูบาอาจารย์สอนเล็กน้อยผมก็พยายามไปทําให้มันได้จุดใดที่อาจารย์สอนถ้าเราทำยังไม่ได้เราก็ไม่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ผมก็นำมาจากตำรับตำราผมไม่ได้โกนอาจารย์มาก ถ้าส่วนใดในตำราที่ผมดูแล้วไม่เข้าใจนั่นผพจะเข้าไปหาครูบาอาจารย์แต่ว่าส่วนใดที่ได้จากมีตำราอยู่แล้วล้วปฏิบัติไปมันจะผิดหรือมันจะถูกจึงเข้าไปหาครูบาอาจารย์ใหม่เพื่อเป็นการซักซอ้อมค้นในการปฏิบัติส่วนใหญ่เราก็ปฏิบัติถูกแต่มันมีส่วนหยาบ ให้เราเตือนเข้าไปหาส่วนละเอียดมันก็เป็นการเตือนเล็กน้อยยานนี้เราก็ทํากันได้รวมความว่าจิตการที่เราทํากันจริงๆแล้วจับสก,กายะทิฐิตัวเดียวแล้วก็เอาสังโยชน์ทั้งสิบรายการเป็นเครื่องวัดใจเราทำกันแค่นี้เราไม่ทํากันมากกันไม่ผลที่มันจะพึงได้ก็คือผลที่เราต้องการ แล้วก็เป็นผลที่พระพุทธเจ้าต้องการให้พูดกันทั้งคนดีคนรู้จริงแล้วก็คนเอาจริงนี่สำหรับผมพูดนี่ผมพูดเผื่อว่าไม่รู้แต่ความจริงมันก็หนามากนะถ้าไม่รู้แบบนี้หนามากฟังกันมานานแล้วสำหรับตำรามีดูเทพมีฟังแล้วก็ฟังฟรีกันตลอด ถ้ายังไม่เข้าใจยังลดไม่ได้แล้วก็นิมนต์ศึกคว่าถ้าเป็นพระเป็นพระเป็นเลนนนิมนต์ศึกก็จะเถอะไม่มีอะไรจะดีหรอกตอนนี้มาพูดกันตามจุดของพระสีทาคามีมักในเมื่อความโลภนี่เราบรรเทากันมาได้แล้วจากพระโสดาบัน จริยาของพระโสดาบันก็นดูตัวอย่างนาวิสาขามหาอุบาสิกาในท่านอนาดิเนากาเศรษฐีท่านดังสองนี้เป็นผู้บรรเทาความโลภความจริงท่านเป็นมหาเศรษฐีงานในยามปกติในการทำมาหากินของท่านท่านก็ทำมาหากินเป็นปกติ ไม่ใช่ว่าพอเจริญวิปัสสนาญาณเข้ามาแล้วแล้วก็ทําอะไรไม่ได้จเจริญสมถวิปัสสนารักษาสินทำอะไรไม่เป็นเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาทำกินกันตามปกติเพราะว่าเพราะว่าร่างกายมันจะต้องกินจะต้องมีของใช้เพราะร่างกายมันจะต้องใช้ แต่ว่าจิตใจของเขามีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือตายแล้วเลิกกันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราทําเพราะความจําเป็นจําใจเพราะร่างกายมันมีให้ทราบว่าพระสุนาสีทาคานาคารหันยังมีงานทําเพื่อความเป็นอยู่ของคนห้าแล้วก็เพื่อความเป็นสุขของสังคม นี่เขาไม่ได้นั่งคิดจะมาร่ำม,มารวยกันพอถึงพระสิกขาคามมีนี่เขาทำกันยังไงความโลภมันถอยหลังมันถอยหลังกลับไปที่เราเรียกว่ามึงมากกมุตท่านี้พอถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วมึงไม่มากโกมุดความจริงระบบนี้เราก็ควรจะมุดมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าก่อนเป็นผ้าเรียเจ้าเราไม่มุดมาตั้งหน้าตั้งตาสู้กับความโลภมันก็เสร็จไม่มาตอนมาถึงพระสิกขาคามีปฏิบัติในตอนนี้ความรวยในยามปกติที่เราหารได้ก็เกิดความพอความดิ้นลนในราบเราระเรือนน้อยเต็มที แต่ว่างานทุกอย่างทำตามหน้าที่มีนาอยู่ร้อยไร่เราก็ยังทำเต็มร้อยไร่ลงทุนเพื่อการค้าขายเท่าไหร่เราก็ยังลงทุนอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่แต่ว่าปราศจากความคดโกงปราศจากการทุจริตการยื่นโยนสงเคราะห์ในการให้ทาน อย่างท่านนางวิสาขามาหาบาซิกากล่าวท่านอนาติบินิกาเศรษฐีท่านทรงเคราะห์ด้วยดีทุกอย่างตามพระบ,บาลีที่กล่าวว่าท่านนางสองนี้ในยามที่เข้าไปสู่วัดจะมองเห็นมือท่านเป็นผู้มือมีมือเปล่าไม่มีในตอนชเช้าหรือก่อนเที่ยงท่านจะมีอาหารไปถวายพระเวลาเข้าไปวัด เวลาในเวลาวีการก็ยังมีเพสัยเข้าไปเสมอสําหรับการให้ทานของท่านหลายพวกนี้ท่านให้ไม่หวังผลตอบแทนให้เพื่อมีการหวังกันในการสงเคราะห์จิตคิดจะโมบโลกมากไม่มีมีจิตดวงเดียวคือการให้ต่ว่าการให้ของพระอเรียเจ้านี้ท่านเลือกบุคคลเป็นผู้ให้ พระสงฆ์ชื่อว่าปุญญคเขตตังเป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่ได้ว่าธานานเลวท่านก็ไม่ให้เหมือนกันอย่างพิสุโกสัมพีไม่เชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทะเลาะกันแตกแล้วกันบรรดาพระอริยเจ้าที่เป็นฆรวาิทั้งหลายไม่ยอมใส่บาตรด็กขาด พระพวกนั้นจะได้กินอยู่บ้างก็ชาวบ,บ้านที่เป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้ลยกิเลสที่ถือก็ว่าชั่วช่างชินช่างชีดีช่างโสเห็นว่าหัวล้นห่มพันเหลืองก็ใช้ได้อันแบบนั้นเป็นเป็นแบบที่ส่งเสริมผู้ทำลายความดีของพระศาสนานี่ว่าส่งเสริมโจนผู้ปล้นพระศาสนา คารวะพวกนั่นก็ทําไม่ถูกเหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สนเสริญนนึนกขณะที่บรรดาพิสุชาวโกสัมรีจะไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหารตอนนั้นท่านอนาลินิกศเศรษฐีท่านเป็นปโสดาบันท่านขออนุญาตองค์สมเด็จพระวิชิตตมาร จะไม่ยอมให้พระบรรดาทั้งหลายพวกนี้เข้ามาเห็นไหมว่าพระอเรียเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เคารพส่งเดชไม่ใช่บาศก์ที่ว่าโกนหัวโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองเขาก็ไหวเขาเลือกที่ไหวเขาจึงเป็นพระอรียเจ้าได้ฉะนั้นการให้ก็หมนกันการให้ของพระอเรียเจ้าย่อมให้ไม่หวังผลแต่ว่าการให้ประเภทท่าน ก็จะต้องดูคนว่าเป็นบุคคลพวกคนให้ไ,ไม่เป็นอันว่าสำหรับเรื่องสกิทาคามักในเรื่องฐานนี่ผมจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าท่านตัดราคะมาเส้นได้แล้วหรือวันเทาทจนจนกระทั่งมันสยบเรื่องโลภะความโลภมันจะมาจากทางไหน จะทรงไว้แต่เพียงอาชีพที่มีความสุจริตแต่ก็ไม่ใช่ขี้เกียรติยังหาเพิ่มเติมตามความจำเป็นด้วยจิตใจของท่านไม่ผูกพันในทรัพย์สินจะยกตัวอย่างจริยาของบุคคลในปัจจุบันที่การบริจาคทางของท่านโบุนี้มีจริยาคล้ายพระอริยเจา้า นี่ฟังกันให้ดีนะผมไม่ได้บอกว่าคนพวกนั้นเป็นพระอริยเจ้าเขาจะเป็นกันหรือไม่เป็นผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่ผมจะบอกว่าเขาพวกนั้นบริจาคทานในการสงเคราะห์คล้ายพระอริยเจ้านั่นก็คือคนในคณะกรรมการเจ้าหน้าที่สวนของเรา เจ้าหน้าที่ในสวนของเรานี่ผมก็นับตัวไม่ทวนเหมือนกันว่าใครบ้างหรือว่ากวกคนที่เขาส่งเครามาในสวนของเราคือคําว่าสวนของเรานี่เป็นสวนของพระบาทสมเด็จทีา่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณขอร้องให้ผมตั้งขึ้นศูนนี้ต้องชื่อว่าเป็นศูนของพระองค์ไม่ใช่ศูนของผม ส่วนของผมนะผมทํามานานแล้วแต่มันต่อแตะต่อแตะแครก็กสอนเดินต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จเจหัวทรงขอร้องให้ตังขึ้นและพระองค์ก็ทรงพระยาทานพระยาทรัพรยาา์ส่วนพระองค์งงคมาหนึ่งแสนบาทเป็นการเริ่มต้นของศูนย์ต่อมาก็ทรงพระยาทานอีกสองครั้งเจพาพะเงินรวมแล้วสองแสนสเกือบสามแสน และยังมีสิ่งของที่คนอื่นเขาโดยสเสด็จพระราชุปสมุทอีกมากมายเมื่อใครเขามอบของสุทรงพระยาธานส่งมาให้นั้นสนี้จึงชื่อว่าเป็นของพระองค์นี่การพระยาธานทรัพย์สรงเพราะกับคนยากจนในถินธุระกันดานหรือไม่กันดานเขาตามอย่างพระบาทสมเด็จจ้หัวก็ดี แล้วก็เหมือนแล้วก็เช่นกับบุคคลนั้นหลายที่เขาสงเคราะห์ร่วมมากับสงว์ตนดีเจ้าหน้าที่ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่ช่วยเราทํางานทุกอย่างเธอทํางานกันไม่เห็นกันไหนกันเลยไม่มีสินจ้างรางวัลใดๆแล้วก็สลัดทับซับส่วนตนเสียค่ารถค่าค่าพาหนะค่าอาหาร ในการมาทำการช่วยจัดการงานของศนก็ดีหรือว่าไปช่วยแจกของกับคนที่ยากจนในถิ่นทุระกันดานก็ดีเธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยเอาเปรียบศูนย์คำว่าเปรียบศูนย์ก็หมายความไม่ทำงานแต่รับเงินค่าจ้างนี่เงินค่าจ้างพวกเธอเองทั้งหมดไม่เคยรับผมก็ไม่เคยให้ นั่นนอกจากเธอจะทํางานกันอย่างแข็งแรงอย่างคาดไม่ถึงก็ยังเสียสละทรัพย์ส่วนตัวร่วมกิจการของศูนย์ในการแจกนอกจากนั้นค่ารถค่าพานะต่างๆค่าโดยสารที่ต้องเช่ารถเข้าไปเธอก็ออกกันเองค่า,าหายการบริโภคเธอก็อ,ออกกันเอง แล้วเราไปดูน้ําใจเขาบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาทําเขาทำในเขาหวังผลตอบแทนหรือเปล่าที่เป็นวัตถุว่าการให้แล้วคนพวกนี้จะต้องมายกมือไหว้มอขอบุญยอคุณแล้วต้องชาระหนี้แล้วต้องเอาของมาให้เป็นการตอบแทนตัวการให้กับคนทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่รู้จักมาก่อนการที่จะไปทวงบุญทวงคุณนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องดูตัวอย่างน้ำพระไทยัยขางพระบาดสมเด็จเจ้หัวคนดีสมาชิกคือเจ้าบุคคลผู้มีศรัทธาชงเคราะห์ส่วนคนดีเจ้าหน้าที่ก็ส่วนของเราคนดีที่ทํางานกันเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนจริยาการให้ทานแบบนี้เป็นจริยาของพระอริยเจ้า ให้กล่าวกันไปก็มีจริยาคล้ายกับจริยาของพนางวิสาขามาหาบาสิกาหืืท่านาดินิกาเศรษฐีถ้าอารมณ์แห่งการให้มีอย่างนี้แล้วก็ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอย่างหนึ่งนี่บรการหนึ่งเด็กของเราหลายคน มีน้ำจิตน้ำใจเป็นกุศลถึงกับอยากจะลาออกจากราชการมาทำงานของศน์ที่ไม่มีผลตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีเว้เลี้ยงนี่พวกเธอเสียสละกันขนาดนี้น้ำใจอย่างนี้แหละเป็นน้ำใจที่ตัดโลภความโลภได้เป็นน้ำใจที่ตัดความโลภเช่นเดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นผมจะไม่แนะนําอะไรมากหากว่าท่านไม่เข้าใจแล้วก็จงดูตัวอย่างบรรดาเด็กหญิงและเด็กชาย,ยเร็กผู้ชายน้อยผู้หญิงมากเด็กๆที่มาทํางานเพื่อศูนย์ทํางานสงเคราะห์คนผู้ยากจนในทินทระกันดานถึงวันเวลาบางคนก็รับราชการมีหน้าที่ตําแหน่งสงจนถึงทั้งถึงเป็นนายคน แต่เขาทุกคนพวกนั้นเวลาทำงานก็ทำงานอย่างกุลีเข้าไปคลุกคลีกับคนทุกคนอย่างไม่ถือเนื้อเถือตัวไม่สแสดงความดังเกียจตว่าคนท่านหลายเหล่านั้นจะเป็นคนจนจะมีฐานะเช่นใดใจของท่านหลายพวกนั้นเต็มด้วยความอบอ้อมอารีมีความเมตตาปราณีวังในการสงเคราะห์แล้วก็คนทุกคนที่ทำงาน ไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงออกค่ากินเองออกค่าพานะเองนี่ตัวอย่างของบรรดาท่านนันหลายที่ช่วยทำง,งานของศูนเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นจริยาที่สแสดงเห็นว่าจิตของท่านนันหลายเหล่านั้นมีโลภแอนขาดแล้วหมายความว่ามีความโลภในด้านอโกศุศลไม่ขาดแล้ว ความได้โลภะแปลว่าได้มาต้องเพ่งเอาสองประการพือได้มาเพื่อความโลภเพื่อเป็นการทําลายความดีและได้มาด้วยความสุจริตถ้าเขาได้มาด้วยความสุจริตคนเป็นพลทหารพลตำรวจเขาทำความดีจนทั้งเลื่อนขึ้นเป็นนายพลยานี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะ คุณทุกคนที่ประกอบกิจการงานในการค้าการขายทำไร่ทำนาเรียกว่ารับจ้างถ้าสร้างความดีจนมีฐานะร่ำรวยอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะพระอริยเจ้ายัางต้องทำเอว่าแต่พระสีทาคามีและพระโสดาเลยถึงแม้พระอนาคามีก็ทำสำหรับพระที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็ทำ อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสงเคราะบรรดาประชาชนทั้งหลายจนกระทั่งเขามีเรื่มใสในพระองค์ถ้าไหวของเขามาราคามากแสนมากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับได้รับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้ไปสั่งสมเพื่อความอยู่เป็นสุขคือไม่ความวาเป็นผู้รำ่ำรวยแตู่้เดียว กลับเอาของทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยให้เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อความสุขของคลส่วนใหญ่นี่สําหรับเรื่องความโลภนี่วิธีตัดเขาก็ตัดกำลิงการให้ทานไม่ให่ตัดเรื่อกันเรียความละโมบโลภมาอันนี้ผมพูดวันเดียวให้ดูตัวอย่างเด็กๆที่มาทำงานกักันแล้วกัน อธิบายไปมันก็ยุ่งพูดกันมาเยอะแยะแล้วเป็นอันว่าสำหรับพระอนาคาสกิธาคามีเริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบันพระโสดาบันลดความโลภคือการหามาด้วยการพุจริตจะหาแต่เฉพาะสุจริตธรรมเท่านั้นมีจิตเมตตาปรารถนาจะเกือ้อกูลบคุคคลทุกคนให้มีความสุขแม้แต่สัจิชฉัน อย่างนางมีสาขามาหามหาอุบาสิกาเ้ท่าน,านาดิวินิกาเศรษฐีท่านแดงสองนี้ให้ทานไม่จํากัดสําหรับท่านานาดิวินิกาเศรษฐีจนลงไปถึงก็ข้าวที่เป็นเม็ดไม่มีกินต้องมีเกี่กินข้าวปลายเกี่ยงที่ข้าวปลายพะสมกับน้าผักดองมะองค์สมเด็จพระพูทมีพระภ่ายเจ้าเสด็จไปท่านก็ไม่ลรทานของท่าน เคยถวายสงวันห้า500อ,องค์เพียงใดท่านก็ถวายเท่านั้นแม้ได้กับข้าวข้าวมันจะไม่ดีท่านก็เห็นว่าไม่สําคัญใจของท่านนั้นเต็มปวดจเต็มเปีเ่ยมในการให้ทานอันนี้เป็นตัวอย่างว่าความโลภที่เราจะตัดกันได้เพราะอาศัยการให้ทานจิตมีความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ เนการให้ทานนั้นเป็นการให้ที่ไม่หวังผลในการตอบแทนสําหรับโลภาน่ผมจะไม่สอนตามลําดับเมื่อไม่เห็นมีอะไรเพราะว่าถ้าเราบรรเทาความรักในระหว่างเพศเสียได้ก็ชื่อเราบรรเทาความโลภไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตัวรักกับตัวโลภนี่มันตัวเดียวกัน ดันั้นวิธีที่จะสอนก็ไม่สอนอะไรมากให้คิดแต่เพียงว่าจิตคิดอยู่ว่าเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขไม่ได้คิดจะเอาเปรียบจยกําไรการแสวงหาไรายได้จะหาได้โดยชอบทำเท่านั้นสิ่งใดที่ไม่เป็นไปโดยชอบทำเราจะไม่หาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐาน เริ่มต้นตั้งแต่จะจะปฏิบัติเพรกรรมาฐานเป็นต้นมาพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าปโยคาวจรเป็นที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติประกอบกัด้วยความดีจะต้องพยายามตัดทั้งราคะพยายามตัดทั้งโลภะพยายามตัดทั้งความโกรธพยายามตัดทั้งความหลงเป็นนั้นว่าสําหรับโลภะตนนี้ สำหรับเรื่องเสื้อโซนดาเิสกิตาคามีผมก็ยอม,มดพูดตเพียงเทาง่านี้เพราะว่าตัวอย่างมีอยู่แล้วถ้าจะพูดไปก็ไร้ประโยชน์ขอยย้ำอีกนิดหนึ่งว่าดูตัวอย่างพวกเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์เธอทำงานกันเหน็ดเหนื่อยเธอจ่ายของเธอเอง ถ้าเดินทางมาเดินทางไปกินระหว่างทางบางทีมาถึงที่วัดเธอก็ซื้อเิงของเธอเองในการไปแจกของเป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์เธอก็ต้องเสียค่าพานะเองแล้วเธอก็ยังเสียสละสะตังค์เอามาช่วยผมอีกเพเกรงว่าหลวงพ่อจะขาดทุนแต่ความจริงถ้าพวกเธอไม่เรียกค่าจ้างมันก็เป็นบนอยู่แล้ว เธอยังกลัวขาดทุนนี่สนแสดงว่านำใจของเธอพวกนี้มีจริยาในการให้ทานคลายพระอริยเจ้าอย่าลืมนะว่าผมพูดว่าคลายพระอริยเจ้าผมไม่ได้บอกว่าพวกเธอเป็นพระอริยเจ้าเพราะการจะบอกอย่างนั้นเป็นเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ผู้เดียวอาราสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุตติวัต่เพียงเท่านี้ ขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัธยายายและตามสงควรเกิเวลาที่เห็นว่าสงควรจะเลิกสวัสดี